และในช่วงนี้นะคะเราจะมาตามต่อกันที่ความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนในการเดินหน้าฟื้นฟูพื้นที่ป่า 40 ไร่ภายในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะเพื่อที่จะให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งในการเรียนรู้เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและระบบนิเวศในขณะเดียวกันก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนหรือว่าชุมชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้กันอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ในอดีตสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ 148 ไร่ในตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ และเป็นสวนป่าในคุ้งบางกระเจ้า ที่มีเนื้อที่กว่า 11,800 ไร่ ครอบคลุม 6 ตำบลของอำเภอพระประแดง ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชีย และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้พื้นที่สีเขียวเริ่มทรุดโทรมลง ทำให้ในปี 2556 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกรมป่าไม้ ร่วมกันดำเนินโครงการฟื้นฟูป่าเชิงนิเวศสวนศรีนครเขื่อนขันธ์เพื่ออนุรักษ์พื้นที่สีเขียวคุ้งบางกระเจ้า โดยฟื้นฟูป่า 40 ไร่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เน้นการฟื้นฟูโครงสร้างป่าเดิมที่ปลูกไปแล้ว และปลูกฟื้นฟูระบบนิเวศให้มีโครงสร้างป่าที่แข็งแรง ปรับปรุงเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่า 3 ยุคสำหรับเส้นทางจักรยาน และเส้นทางสำหรับผู้ใช้รถเข็น ป้ายสื่อความหมาย ซ่อมแซมหอดูนก จัดทำนิทรรศการกลางแจ้ง ตลอดจนสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นแก่ผู้มาเยี่ยมชมสวน ปี 2558 โครงการฟื้นฟูสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ได้สำเร็จลุล่วง ปตท.สผ.และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงส่งมอบให้กรมป่าไม้และชุมชนคุ้งบางกระเจ้า เพื่อใช้เป็นห้องเรียนธรรมชาติเชิงนิเวศ และจะก่อให้เกิดประโยชน์ในชุมชนและประชาชนทั่วไปต่อไป
ถ้าเราจะมาช่วยสนับสนุนให้การฟื้นฟูสภาพป่าเพื่อการเรียนรู้จะเป็นสิ่งซึ่งช่วยกระตุ้นจิตสำนึกของคนที่มาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยให้ขยายผลต่อ เพราะว่าจริงๆบริเวณในคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยยังมีสิ่งที่ต้องทำมากมายกว่าในบริเวณสวนศรีนี่เยอะมากนะครับ แต่อย่างน้อยใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างจิตสำนึกนะครับ
หน่วยงานที่สำคัญที่สุดที่มาสนับสนุน แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราชุมชนสามารถที่ทำงานอนุรักษ์นี้ได้ก็คือภาคเอกชน มาทำ CSR ช่วยกันคิดในเรื่องของประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับมากกว่าความเป็นพื้นที่สีเขียวอย่างเดียว
ทั้งนี้ปตท.สผ.จะดำเนินโครงการฟื้นฟูป่าเพื่อการเรียนรู้เชิงนิเวศสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ในระยะยาวจนถึงปี 2563 เพื่อติดตามปรับปรุงฟื้นฟูอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวของคุ้งบางกระเจ้าให้ยั่งยืนต่อไป
และพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกับคุณปณดาประสิทธิเมกุลค่ะ